สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันสรินพัฒนนท์ปริมพัฒน์ค่ะ กับรายการ Factory Choice รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตเกาะติดเทรนด์สินค้าเทคโนโลยี นวัตกรรม และ Solution ใหม่ๆ ด้านอุตสาหกรรมค่ะ และวันนี้นะคะออมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ภายในงาน Manufacturing Expo 2016 ค่ะ เยี่ยมไปเลย สุดยอดมากนะคะ เก่งมากเลยเจ้าตัวนี้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ออมก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ในช่วงของ Top Choice นะคะ เพราะว่าออมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับเทคโนโลยีและก็เครื่องจักรนะคะ ที่ทาง Factory Choice เนี่ยได้คัดสรรมาแล้วว่าไม่ธรรมดาค่ะนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของนะคะ บริษัทคูก้าและผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ อยู่นะคะ ด้านข้างออมแล้วค่ะ กับคุณพุทธิพงษ์ยิ้มวุฒิกุลค่ะ เป็น Country Sales Manager นะคะ จากบริษัทคูก้า Robotics ไทยแลนด์จำกัด สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนิดนึงค่ะว่านะคะ สินค้าไฮไลท์ของที่บูธค่ะ มีชื่อว่าอะไรแล้วก็การทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับตัวนี้นะครับเป็น robot ของ KUKA นะครับเป็น robot collaborative robot นะครับชื่อว่า
ค่ะ
LBR EVA นะครับจุดเด่นของมันก็คือเป็น
ค่ะ
robot ที่มีเซ็นเซอร์ทั้งทุกข้อแขนทั้งหมด 7 ข้อแขนเลย แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถรับความรู้สึกรับแรงกระทำกับเราได้ เราไปแตะมันเราไปสัมผัสมันด้วยแรงเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะรับรู้ว่ามันถูกกระทำไปที่แรงเท่าไหร่ มันก็เลยทำงานร่วมกับมนุษย์ได้เป็นอย่างดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากด้วย
การใช้งานไม่ยุ่งยากครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็คือมันมีข้อดีหลาย
ค่ะ
ๆ ข้อเลยก็คือตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็น robot ที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ แล้วก็สามารถยกน้ำหนักคือทำงานได้จริง
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยในส่วนของมันเนี่ยก็คือ
อืม
สามารถทำการ programming งานโดยการใช้มือโยกโยกแล้วมันก็จะทำงานตามที่เรา
ค่ะ
programming โดยใช้มือลากไปเนี่ยครับ
ค่ะโอ้สุดยอดเลยแล้วถ้าอยากจะขอจุดเด่น3ข้อค่ะของเจ้า robot ตัวนี้นะคะ3ข้อเด่นๆเลยมีอะไรบ้างคะ
สามข้อเด่นๆเลยครับ เป็นหุ่นยนต์ที่มีเซ็นเซอร์ในตัวแล้วก็มีตอบสนองต่อการสัมผัสนะครับทุกรูปแบบ ข้อ 2 เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถใช้ได้จริงในงานอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าเป็นเกรดอุตสาหกรรมเลยสามารถใช้ได้ในทั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุตสาหกรรมหนัก
ค่ะ
ข้อ3เนี่ยก็คือสามารถ สอนการทำงาน programming การทำงานโดยการใช้จับมือแล้วก็ลากให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ตามเรา แล้วก็สามารถทำให้หุ่นยนต์ run โปรแกรมนั้นได้ตามที่เราทำเลยครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบูธของ a p p i c a t นะคะ และตอนนี้ค่ะผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ ก็อยู่ด้านข้างออมแล้วนะคะ กับคุณสุชนโพพริกค่ะเป็นนะคะ
ครับ
Technical Support Manager จากบริษัท a p p i c a t นั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ที่บูธมีสินค้าไฮไลท์เป็นตัวไหนบ้างคะ
ก็วันนี้เรานำ 3D Printer นะครับ
ค่ะ
จากบริษัท Applicat นะครับซึ่งวันนี้เรานำเครื่องใหญ่มาโชว์เลยนะครับที่งานวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ด้านหลัง
ก็ จะเป็นเครื่องในรุ่น Connect 350 นะครับ ซึ่ง Build Size สามารถทำได้ใหญ่สุดถึง 35 เซนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีจุดเด่นสำคัญก็คือเป็นเครื่องปรินเตอร์ที่สามารถทำลักษณะ Multi Material ได้
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้
ค่ะแล้ว ค่ะ
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายจากแบรนด์ Stratasys
ค่ะการใช้งานล่ะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
ครับ การใช้งานก็เป็นลักษณะของง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ก็คือเราออกแบบชิ้นงานเป็น 3 มิติ เสร็จแล้วใช้ซอฟต์แวร์ พวก SolidWorks หรือโปรแกรมออกแบบ 3 มิติที่เรามีอยู่นะครับ
ค่ะ
ออกแบบเสร็จปุ๊บเราส่งไฟล์เข้าเครื่องเลย
อืม
เขาก็สามารถปริ้นชิ้นงานออกมาเป็นรูปทรง 3 มิติ ออกมาเป็นชิ้นงานให้เราจับต้องได้เลยครับผม
ค่ะนะคะง่ายๆสะดวกแบบนี้และถ้าอยากทราบถึงจุดเด่น3ข้อค่ะของเครื่องนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ อย่างที่บอกจุดเด่นข้อแรกเลยคือความสามารถเรื่อง Multi Material นะครับสามารถปริ้นแข็งยางใสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นที่2ณตอนนี้คือเราสามารถปริ้นแบบ
ค่ะ
หลากสีได้ด้วยนะครับ เรียกว่า ชิ้นงานเหมือนจริงได้สีสันเหมือนจริงเลย
ค่ะ โอ้โฮและ 3ล่ะคะ
นะครับ ส่วนข้อ 3 ก็คือเรื่องของคุณภาพงานนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้งความเรียบผิว ความรายละเอียดเล็กน้อย detail ของชิ้นงานได้ครบนะครับนี่ก็จุดเด่น
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของบริษัทมิตซูบิชินะคะ ซึ่งผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ ก็อยู่ด้านข้างออมทางด้านนี้แล้ว กับคุณปริณวัฒน์ปานสิงห์ค่ะ ผู้จัดการแผนกการตลาดบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกแฟคทอรี่ออโตเมชั่นประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ที่บูธของมิตซูบิชิมีตัวไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างคะ แล้วก็สำหรับตัวไฮไลท์เนี่ยมีการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ก็ตัวของเราวันนี้เราก็เตรียมในส่วนของ e-factory นะครับ
ค่ะ
e-factory ก็คือรองรับในส่วนของเทรนด์อุตสาหกรรมที่ต้องการimprove production line ไลน์ผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ควบคุมในส่วนของต้นทุน
ค่ะ
ข้อดีหลักๆของ e-factory คือโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่าต้นทุนการผลิตบริหารจัดการง่าย ข้อมูลต่างๆที่ผลิตคุณสามารถบริหารจัดการได้รวดเร็วบนพื้นฐานข้อมูลที่เยอะๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ at the end แล้วก็คือลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
อืม
ครับผมนั่นคือประสิทธิภาพของในส่วนของ e-factory ที่เราเอามาโชว์วันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าอยากจะถามถึงคุณสมบัติเด่นๆค่ะของเจ้าเครื่องนี้เลย3ข้อมีอะไรบ้างคะ
3ข้อคุณสมบัติเด่นของ e-factory ที่เรามา present ก็คือในส่วนของ1ลดต้นทุนนะคงประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของการทำงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
อันที่สำคัญคือการสามารถดึงข้อมูลบริหารจัดการรวดเร็ว
อืม
ไม่ต้องยุ่งยากกับการเหมือนเดิมก็คือต้องรอ report อันนี้คือสามารถ monitor on time ได้เลยนะครับ
ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของนะคะฮากุโตะค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีผู้ร่วมสัมภาษณ์พูดคุยนะคะ2ท่านด้วยกันซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างออมแล้วค่ะท่านแรกค่ะกับคุณฮิโรโนสุเกะอิมามุระนะคะเป็นนะคะ Assistant General Manager ค่ะและอีกหนึ่งท่านคุณธีรพจน์ฉิมพารสค่ะ Assistant Manager นะคะซึ่งจะมาร่วมพูดคุยกันจากบริษัทค่ะฮากุโตะไทยแลนด์จำกัดสวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้มานะคะพูดถึงสินค้าตัวที่เป็นไฮไลท์นะคะภายในงานนี้ว่าเขามีชื่ออะไรแล้วก็มีการทำงานอย่างไรบ้างคะ
The product is the Brooks. Brooks is the product name is Max Cool 4000.
ครับก็คือวันนี้เราจะมาโชว์สินค้าก็คือเป็นตัว chiller นะครับเป็นตัวทำความเย็น ยี่ห้อ Brooks นะครับรุ่น Max Cool 4000H นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ แล้วการทำงานของเขาล่ะคะ
คือเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องทำความเย็นนะครับให้กับระบบสุญญากาศนะครับเพื่อจะเอาไปใช้สำหรับพวกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการ coating ต่างๆครับอุตสาหกรรมประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอยากจะขอเป็นนะคะจุดเด่นคุณสมบัติเด่นๆเลยของเจ้าเครื่องเนี้ยค่ะ3ข้อ Key Feature
อ่าฮะจะมีจุดเด่นก็คือสามารถที่จะปรับอุณหภูมิเนี่ย จากลบ120 องศา
ค่ะ
มากลายเป็น room temperature เนี่ยภายใน 3 นาที ซึ่งจะทำให้ ลดเวลาในการทำงานลด cycle time ของการทำงานลงได้ เกือบครึ่งหนึ่ง ข้อสุดท้ายก็คือประเทศไทยเราจะได้เห็นหิมะในงานนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะคะบูธของ
<laughs> โอเคครับ
Creform ค่ะและผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะอยู่ด้านข้างออมแล้วค่ะกับคุณนิรชาอุทานนท์ค่ะ manager จากบริษัท Creform สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ที่บูธมีสินค้าตัวไหนเป็นไฮไลท์คะ
ก็ Product หลักของเรานะคะก็คือรถไฟฟ้าหรือ AGV ก็คือ Automatic Guide Vehicle ก็คือเป็นรถ
ค่ะ
ที่ขนส่ง part ในโรงงานอุตสาหกรรม ใช้ขนส่งจาก warehouse ไปที่รายการผลิตหรือรายการผลิต A ไป B
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วการใช้งานยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะการใช้งานเนี่ยคือง่ายมากก็คือมีแค่เทปคำสั่งติดไปบนพื้นรถก็สามารถวิ่งไปได้เลย จะเป็นกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าอยากจะถามถึงคุณสมบัติเด่นๆค่ะของเครื่องเนี้ย3ข้อมีอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วรถตัวนี้คือ ทำมาเพื่อลดผ่อนแรงคนนะคะก็คือใช้แทนคนในการผลิตลดความเมื่อยล้าอย่างเช่นพนักงานมีการขนส่ง part มีการเข็น part อยู่ตลอดก็คือรถตัวนี้ช่วยได้แล้วก็หลักๆก็คือเรื่อง improve
ค่ะ
5 สอ just in time improve กระบวนการผลิต แล้วก็ innovation ต่างๆ แล้วก็หลักๆก็คือลด cost เพราะว่าทุกโรงงานก็คือทุกโรงงานต้องการทำ
ค่ะ
cost down ตัวนี้ก็คือจะมาช่วย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ ABB นะคะ ซึ่งผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ กับเราในวันนี้นะคะ ก็อยู่นะคะทางด้านข้างออมแล้วค่ะ คุณสิริโชติสิงสา Vice President จากบริษัท ABB Limited สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อยากจะถามว่าที่บูธของ ABB มีตัวไหนที่เป็นสินค้าไฮไลท์คะ
ตัวนี้วันนี้เราโชว์ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรม
ค่ะ
แต่ว่าตัวไฮไลท์ของเราคือตัวนี้ครับ
ว้าวค่ะ
คุณยูมี่นะครับ จะเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรุ่นใหม่ที่เป็นหุ่นยนต์ที่ สองแขนนะฮะแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้นะครับ
ค่ะมีสอง ว้าว แล้วการใช้งานของเขาล่ะคะ การทำงานเป็นยังไงคะ
การทำงานเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วหุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะต้องมีการโปรแกรมนะฮะเพื่อให้มันรู้ว่ามันจะต้องทำงานยังไง โดยการ ต้องเข้ามาดูว่างานที่เราจะทำเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงนะฮะมันจะไม่มี
ค่ะ
pattern ตายตัวขึ้นอยู่กับ การ create หรือว่าการพัฒนาปรับปรุงของแต่ละ งานที่จะออกมานะครับอย่างกรณีตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เขาจะถูกออกแบบมาจะมีนิ้วเล็กๆสองข้างนะฮะที่เลียนแบบนิ้วมนุษย์เลยนะครับสามารถหยิบจับชิ้นงานได้พอๆกับมนุษย์เลยนะครับซึ่งในฐานะหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยมันจะทำงานลักษณะแบบนี้ไม่ได้ทำงานใกล้ชิดกับคนอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะจะมีเรื่องหลักการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
safety แต่ว่ายูมี่เนี่ยเป็นหุ่นยนต์สองแขนตัวแรกของโลกนะฮะที่สามารถทำงานพร้อมกับมนุษย์ได้โดยจะมีระบบป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
protection ไว้ว่าถ้าเกิดมีการสัมผัสแตะกันเนี่ยมันจะหยุดการทำงานของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ
โอ้โฮ
friendly กับมนุษย์มากฮะเราสามารถทำงานด้วยกันกับมันได้ครับ
ค่ะ ค่ะโอ้นี่เลยมาแล้วเสร็จพอดีเลย
ครับงั้น เชิญชิมกาแฟก่อนเลยนะครับ
ค่ะขอดูหน่อยค่ะนี่เลยน้องหุ่นยนต์ชื่ออะไรนะคะ
เชิญเลยนะครับ นะครับ น้องยูมี่ครับ
น้องยูมี่ทำกาแฟมาเสิร์ฟค่ะนะคะมียิ้มน่ารักน่ารักด้วยแล้วถ้ามาพูดถึงนะคะจุดเด่นค่ะ3ข้อของน้องยูนี่ตัวนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆจุดเด่นถ้าเรามองจริงๆมันคือข้อเดียวนะครับเป็นหุ่นยนต์2แขนที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์จุดเด่นที่2คือมีระบบ protection นะฮะตัวแขนตัวอะไรนะฮะจะเป็นกรณีที่คุณแตะสัมผัสหรืออะไรมันจะป้องกันการกระทบกระทั่งกับมนุษย์นะครับและการทำงาน2แขนเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
ความคล่องตัวสูงนะครับในการหยิบจับชิ้นงานขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ออมก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่บูธของ Mega Point ค่ะและผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับเรานะคะอยู่ด้านข้างออมแล้วค่ะคุณสรจักรคุณาศิรินนะคะ MD ค่ะจากบริษัท Mega Point จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อยากทราบว่าที่บูธของ Mega Point เนี่ยมีสินค้าตัวไหนที่เป็นไฮไลท์คะมีชื่อว่าอะไรแล้วก็การทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม เอ่อ ครับ สินค้าที่เป็นไฮไลท์ของงานวันนี้ ปีนี้นะฮะจะเป็นตัวเครื่องพรินเตอร์นะฮะไซส์ขนาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะตอนนี้จะเป็นไซส์น่าจะใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
ค่ะ ว้าวค่ะ
นะครับ แล้วก็ จุดเด่นของเขาก็คือมันสามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวๆนะฮะเพราะไซส์ของเขาจะสามารถพิมพ์ได้ขนาด
อืม
ประมาณสัก650มิลลิเมตรก็ประมาณสักครึ่งตัวของคน้
ค่ะ โอ ครึ่งตัวได้เลยค่ะ
นะครับ ใช่นะครับนะฮะประการที่2ก็คือว่าเราจะมีนะฮะ service ให้2ปี
ว้าวมี
นะฮะ
service 2 ปีด้วย
2 ปีฟรีนะครับ3ก็คือตัวเครื่องตัวนี้ผลิตในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะรับประกันได้ว่าเรามีอะไหล่ครบทั้งหมดนะครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะเทคโนโลยีดีๆที่มาโชว์ในงานนี้แล้วการใช้งานล่ะคะยากไหมเอ่ย
อืม อืม อ๋อการใช้งานง่ายมากครับเราแค่ สร้างโปรแกรมนะฮะหรือไฟล์งานที่เราต้องการเสร็จแล้วเราเอามาใส่ใน
ค่ะ
SD card นะฮะ
ค่ะ
เสียบเข้าเครื่องแล้วก็สั่งให้เครื่องทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์
โอ้โฮ
เครื่องสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง
คะงั้นเดี๋ยวเรามาย้ำขอแบบ3ข้อสั้นๆชัดๆเด่นๆของเครื่องนี้ค่ะมีอะไรบ้างนะคะ1ค่ะ
อืม อืม ครับ นะฮะผลิตในประเทศไทยแน่นอนนะฮะ
ค่ะ 2ค่ะ
นี่ service ไม่ต้องกลัวเลยครับ
ค่ะ 3ค่ะ
นะ จะสามารถพิมพ์ได้ขนาดก็ประมาณสักครึ่งตัวของคน้
ค่ะ โอ ครึ่งตัวได้เลย
นะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของบริษัท Quality Report จำกัดนะคะ และผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ ก็อยู่ด้านข้างออมแล้วนะคะ กับคุณบัณฑิตระดีสุจริตกุลค่ะ เป็น Managing Director จากบริษัทนะคะ Quality Report จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้อยากจะถามว่าที่บูธของทาง Quality Report จำกัดค่ะ มีสินค้าตัวไหนที่เป็นไฮไลท์และก็มีการทำงานอย่างไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับปีนี้นะครับเรานำสินค้าตัวใหม่เป็น XRF X-ray นะครับจากยี่ห้อ Olympus ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของเรา
ค่ะ
ซึ่งจะมาเป็นตัวหลักในการทำตลาดในประเทศไทย
ค่ะ แล้ววิธีการใช้งานล่ะคะ
อ๋อตัวนี้นะครับ เป็นปืน X-ray XRF สามารถยิง
ค่ะ
เพื่อหาธาตุต่างๆหรือส่วนผสมในโลหะและอโลหะได้
อืมค่ะ
ครับ
แล้วถ้าอยากจะขอฟีเจอร์เด่นๆ 3 ข้อของเจ้าเครื่องนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ 3 ข้อเด่นๆของเขาเลย
อ๋อตัวนี้นะครับ
ค่ะ
น้ำหนักเบา
ค่ะ
สามารถวัดงานได้แม่นยำ
อือฮึ
แล้วก็ ราคาที่สมเหตุสมผล
ค่ะ ว้าวนะคะ และตอนนี้ค่ะออมก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บูธของ Epson นะคะ และผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะกับเราในวันนี้นะคะ อยู่ด้านข้างออมด้านนี้แล้วค่ะ คุณอึ้งหมี่เกียงนะคะ เป็น General Manager จาก Epson สิงคโปร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
Good morning.
Hello, what's your highlight product and how it working?
Okay, for this exhibition, right, our key product will be the one that you see at the back. That is the Epson Scara G3 robot. The highlight of this product is that, as you can see, it's very compact, it's very fast and very precise.
ค่ะ Please tell me three feature of the highlight product.
Okay, as demonstrated by the robot there, it can pick up very small object randomly placed accurately, then move it to another location, and the precision comes in its ability to regulate the amount of liquid that you place on the small product, may it be a lubricant or gel. So those are the key features of the compact Scara robots.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของบริษัทเฮนโคเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดนะคะ และผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ อยู่ด้านข้างออมแล้วนะคะ กับคุณเจสันชาเป็น director จากบริษัทเฮนโคเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ที่บูธมีนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นสินค้าไฮไลท์
ของซึกามิครับ
ค่ะ
ซึกามิเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นครับ ที่เครื่องจักรนี้ก็เป็น Swiss type เอ็นของซึกามิก็มีของตาด้วยเอ็นก็มี Machine Center ด้วยครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วการใช้งานล่ะคะการใช้
ครับ ใช้งานก็บอกว่าเกี่ยวกับใช้ง่ายด้วยอันนี้เขาเกี่ยวกับฟันด้วยครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอยากจะถามถึงฟีเจอร์เด่นๆ 3 ข้อ Key feature ค่ะ
สำคัญ ความเร็วครับเองก็บอกว่า precision มากเองก็บอกว่าที่เครื่องจักรของเราใช้ของ modular tool เขาเปลี่ยนว่าใส่ได้ของ hobbing ด้วยwelding tool ด้วยครับเองก็มีadditional บอกว่า Cross drill ได้ทุกอย่างครับครับครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูลที่เรารวบรวมไว้บนเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ www.factoryeasy.com ค่ะ อีกครั้งนะคะ www.factoryeasy.com ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางผู้จัดงานริทาเด็กด้วยค่ะ และก็ผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ที่ให้ออมได้เข้าไปอัปเดตเกาะติดเทรนด์สินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรม และ Solution ใหม่ๆ ในด้านอุตสาหกรรมค่ะ แต่วันนี้เวลาของออมแล้วก็รายการ Factory Choice หมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ออมและ Factory Choice ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ